มาให้กับหมายเลขสี่ทำเกมบุกขึ้นมาใหม่หาพีทู ดึงหลอกไปนิดนึงดึงหลอกไปนิดนึงอยากไปออกบอลแล้วต้องเก่าด้วยหมายเลขสี่นี่ครับจังหวะแล้วก็เดินเทเข้ามาคนนี้ว่าพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วเอาตัวรอดได้หรือเปล่าของบอลเหนียวนั่นตึ๊บเลยทีเดียวนี่ครับโอ้โหเก๋าจริงนะในวันนี้ฟาวจังหวะนี้ไปโดนไม้แสดงแง่หักตัวบอกเพื่อนเนี่ยหวานได้บอลโอ้โหมันปล่อยอย่างเงี้ยเอาพี่ไปแทงคุยตายเลยดีกว่าป้ามาซื้อถึงโลกเลย เสียงหล่อทุกคนเนี่ยเราได้แต่ซ้ายจ่ายกันมาเพื่อนจะวันดีกันไม่ได้โอ้โหจังหวะหายวับไปแล้ว ท่านผู้ชมก็ช่วยขยับหลบรถด้วยสวัสดิภาพด้วยนะเป็นเรื่องทางด้านของแม่ค้าร้านค้าเรา ไอ้กันบอลเนี่ยจะควายมาไม่ผ่านเอาละเกมโต้หน้ากันไส้ไหมไปไหนวะ ควายลงชกไปเลยเฮ้ยไม่รอซ้ายเลยวะ ให้กันเบาๆมายกลงมาแล้วควายหลุดไปกินน้ำม่วงแล้ว เอาขึ้นมาพลิกมาเลยแล้วก็พลาดแล้วไม่ฟังแล้วผิดแล้วหลุดแท็กยิงเจ้า หลุดบอลซ้าย